สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนซื้อ ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกจากร้าน nanikaiton นะครับทุกคนราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทนะครับผมเริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า บาท แล้วก็มีแบบหลายราคาเลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบสุ่มนะครับทุกคนถ้าใครอยากจะซื้อแบบสุ่มแบบมีเกลือนะครับราคาก็เริ่มต้นที่ สิบห้า บาทนะครับทุกคนโอเคไปไม่พูดพร่ำทำเพลงละเอ้ยแต่ก่อนจะไปสุ่มเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเวลาผมสุ่มเนี่ยจะได้แบบรหัสดีๆมาแจกคนดูนะครับทุกคนแล้วก็รหัสนี้เนี่ยผมแจกด้วยนะครับทุกคนรหัสที่สุ่มได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย
อยากกด game pass ทำไงดีครับพี่
นี่เลยร้าน nanikaiton
มีบริการกด game pass เริ่มต้นที่ rate เจ็ด map Blox Fruits และ map King Legacy และยังมี map อื่นๆอีกมากมายและที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยทางร้านมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันมีโอกาสเกลือและใครที่รู้ว่าตัวเองดวงเกลือไม่อยากสุ่มทางร้านยังมีบริการขายดีแบบการันตีอีกด้วยและยังมี map King Legacy ใครที่สนใจคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าสู่หน้าเว็บไซต์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับทุกคนก็อย่างแรกเลยนะครับถ้าทุกคนยังไม่มีเอ่อสมาชิกนะครับผมก็กดสมัครสมาชิกไปนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะใส่เป็นแค่ภาษาอังกฤษนะครับทุกคนนะใส่แค่ภาษาอังกฤษห้ามเอ่อห้ามใส่ตัวอักษรพิเศษแบบนี้นะครับหรือว่าแบบนี้นะครับใส่ไม่ได้นะใส่ได้แค่ภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับผมรหัสนี้ก็ใส่ให้มันเหมือนกันนะครับทุกคนนะรหัสนี้ใส่ให้มันเหมือนกันแล้วก็กดไม่ใช่เป็นบอทนะครับแล้วก็ทำการสมัครไปนะครับและหลังจากที่เราสมัครเนี่ยเราก็มาดู point นะครับผมถ้าเรายังไม่มี point เนี่ยเราก็กดเติมเงินไปก่อนนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนจะเติมเงินเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าสินค้าเนี่ยมีสต็อกหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เนี่ยกล่องสุ่มมีโอกาสเกลือไม่มีสต็อกนะครับทุกคนก็ราคาอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับแต่ว่าสต็อกหมดนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไก่ตันนะครับทุกคน วี ศูนย์ ไก่ไก่อะไรเนี่ยไก่กังงบน้อยเหรอไอดีไก่กังงบน้อยนะครับทุกคนก็ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับผมเลเวลตันนะเลเวล สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับสุ่มผลตื่นและไม่ตื่นอันนี้มีโอกาสได้ หนึ่งถึงห้า หมัดนะครับทุกคนโอเคราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า บาทแต่ผมจะไม่ซื้อไอดีนี้นะครับก็มีไอดีหลายราคาเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดาบคู่กับกีตาร์นะครับผมแต่ผมเนี่ยจะเลื่อนดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะก็มีแบบ วี หนึ่ง ผลตื่นอันนี้พวกนี้นะครับผมแล้วก็มี วี สอง นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการซื้อไอดีไก่ตันราคา แปดสิบเก้า บาทนะครับทุกคนหรือว่าจะมีอันนี้นะครับผมเป็นดาบคู่เด้งนะครับอันนี้จะเป็นการันตีนะครับใครอยากซื้อดีไหนก็เข้ามาเลื่อนดูกันเอาเองนะครับผมแล้วก็มี King Peach ด้วยนะครับผม King Peach เนี่ยขายดีมากนะครับหมดโคตรเร็วโอเคมาทุกคนสำหรับใครที่จะซื้อเนี่ยและยังไม่มีเงินนะครับผมให้กดไปที่เติมเงินนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปที่ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนวิธีทำซองนะครับผม หลังจากที่ทุกคนเข้า True Money Wallet มาแล้วนะครับผมให้กดไปที่โอนเงินนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกดที่ True Money Wallet นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นส่งซองของขวัญนะครับทุกคนใครจะเติมกี่บาทก็ใส่ตามจำนวนไปนะครับผมเมื่อกี้รหัสราคาอยู่ที่เออแปดสิบเก้า บาทนะครับผมก็จะใส่ แปดสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ใส่หนึ่งผู้รับซองนะครับผมทุกคนต้องใส่แค่หนึ่งนะครับถ้าใส่เกินก็เงินจะไม่เข้านะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็กดคัดลอกลิงก์นะครับผมแล้วก็เอาลิงก์มาใส่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และหลังจากที่ทุกคนเอาลิงก์มาแล้วนะครับผมให้กดฉันไม่ใช่บอทนะครับทุกคนแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเงินก็จะเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเอ้ยยังไม่เข้าอะแล้วงั้นเดี๋ยวผมลองรีเว็บนี่ไงเงินก็จะเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่เข้าหนึ่งบาทก็คือทำซองผิดนะครับผมก็ทำตามที่ผมบอกนะครับใส่ใส่จำนวนคนแค่หนึ่งคนนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยทำการเติมเงินมาแล้วก็กดสั่งซื้อไปเลยเดี๋ยวผมเลื่อนดูแป๊บ ไอดีไหนวะเนี่ยนี่ไงไอดีนี้นะครับผมอันนี้จะไม่เกลือนะครับได้ไอดีหมดเลยยกเว้นกล่องสุ่มอันนี้นะอันไหนมีเกลือทางร้านเขาจะเขียนไว้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมซื้อไปเลยแล้วก็เดี๋ยวแจกด้วยนะครับผมไอดีนี้ โอเคก็ได้ ไอ ดี มาแล้วนะครับผมใครที่ดูอยู่ก็เอาไปได้เลยนะครับผมก็อันนี้จะเป็น part ล่างเอ้ยอันนี้จะเป็น part บนอันนี้จะเป็น part ล่างนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะก๊อปแล้วก็เข้าสู่ ไอ ดี กันเลยนะครับทุกคนวิธีการเข้านะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยก๊อปรหัสมานะครับวางแล้วก็ คุมแค่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ลบไอ้ตัวนี้ออกไปนะครับดูเว้นวรรคด้วยนะห้ามมีเว้นวรรคแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับผมถ้ามีให้พิสูจน์ตัวตนก็พิสูจน์ไปได้เลยนะครับผมแต่อันนี้ไม่มีนะโอเคดีเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าสู่ระบบเกมไปเลยนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าสู่ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี แปดสิบเก้า บาทนะครับทุกคนก็มีของประมาณนี้เนี่ยอันนี้ก็เราที่เห็นก็มีแบบหมัด Superhuman มาร์หกร้อยนะครับทุกคนแล้วก็เป็นผลมืดตื่นทุก skill นะเดี๋ยวผมไปเช็คกับอันนี้ดีกว่า ผมไปเช็คกับเอ่อไอตัวเช็คผลตื่นนะครับทุกคนก็วิธีการเช็คผลตื่นก็มาดูที่แมนชั่นนะครับแล้วก็มาคุยกับตัวช้างตัวนี้นะครับนี่ไงก็ตื่นทุก skill นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของกันเลยดีกว่านะครับเอ้ยแต่ก่อนจะไปดูของของเนี่ยเดี๋ยวดูเงินก่อนดีกว่าเงินก็ยี่สิบห้าล้านเบลีนะครับผม fragment อยู่ที่ สี่พัน นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนดูค่าพลังด้วยค่าพลังก็ประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็ item นี่มีเคียวมีเคียวด้วยนะครับทุกคนมีเคียวแล้วก็ดาบเดงโงคุดาบสังไดดาบซุยนะครับวันโดด้วยนี่มีหมวกแอดมินด้วยนะครับทุกคนตีบอสแอดมินเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ผลปีศาจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะทุกคนเออใครที่จะไปสุ่มเนี่ยอาจจะได้ดีกว่าของผมนะครับก็เนี่ยผมสุ่มให้ดูเรียวๆเลยทุกคน ก็ ไอ ดี นี้เขาบอกว่าการันตีหกหมัดนะเดี๋ยวผมจะไปดูหมัดว่าครบหรือเปล่า หมัดอยู่ตรงนี้นะครับผมหมัด superhuman นะครับ ไอ วี สองอ่ะเดี๋ยวผมวิ่งไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ ดี นี้ใครได้ไปก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะกันนะครับทุกคน เฮ้ยค่าหัวเท่าไหร่วะเนี่ยค่าหัว สองจุดสาม นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ก็จะถึงแล้วก็จะถึงแล้ว เฮ้ยแล้วทำไมผมไม่เอาดาบมาวิ่งวะเนี่ย <laughs> ไม่เอาดาบมาวิ่งอ่ะ ไม่เอาดาบมาพุ่งอ่ะเออนี่ไงเดี๋ยวผมมาเช็คหมัดดูดีกว่านะครับน่าจะมีแหละทุกคน เดี๋ยวผมเช็คดูปุ๊บ นี่ไงมีหมัดซุปด้วยนะครับทุกคน วี สอง หมัดครบทุก skill พร้อมเล่นเลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่อยากจะไปซื้อเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ อี พี หน้าอยากให้ผมซื้อ ไอ ดี อะไรให้ดูก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ
ちちもちも道のちもちちちちもちも君の気持ちまみむめにも雨のち晴れてなんかちょっとファンシー。